ดีๆบ้างพี่สาวเราเปิดตัวแฟนกลางคอนเสิร์ต
อ๋อพี่อิงเหรอครับ
อ่า
พี่อิงก็ผมไปตาม repost ที่พี่อิงอยู่ครับ แล้วก็ความจริงอะผมอยากไปมากเลย วันนั้นอะแล้วก็อยากไป อยากไปแสดงความยินดีอะไรเงี้ยให้ดอกไม้อะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นติดซ้อมพอดี ก็แบบคุยกันมีคุยกันในไลน์แล้วว่าแบบเออสู้ๆนะอะไรเงี้ยแต่
ตกใจไหมเขาเปิดตัวแฟนกลางคอนเสิร์ตเลย
ไม่เอาจริงผมก็เป็นหนึ่งคนที่ผมก็ก็รู้
รู้อยู่แล้ว
ไม่รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วพอไปก็ก็ ก็
คือรู้ว่ามีแฟนเป็นบุ๊กหรือว่ารู้ว่าเขาจะเปิดตัวในคอนเสิร์ต
รู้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 ว่ารู้ว่าเขาเป็นเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
เป็นแฟนกัน
เพราะว่าไปร่วมงานกันก็ซี้กันมากขึ้นแล้วกันกับพี่อิงก็รู้อยู่แล้ว แล้วก็ดีใจครับดีใจที่วันนั้นก็เป็นวันที่ดีของเขาด้วย แล้วก็เขาแบบ เออน่ารักเขา
คือเห็นแบบตอนไปกองถ่ายเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ครับผมผมผม ผมรู้อะพี่
อ่า
<laughs> รู้แล้วกัน
อ่ะ
ครับผม
ดีใจกับพี่สาวในฝั่งฝาแล้ว
ดีใจกับพี่สาว ดีใจทั้ง
เออ
ดีใจทั้งที่เขามีคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็ดีใจที่ เออ ที่เขาได้เขาเปิดตัวครับก็น่ารักดีคุยกันอยู่ตลอด
พอแบบพอเห็นอิงมีแฟนแล้วเรารู้สึกแบบว่าสบายใจไหมแบบพี่สาวเราแบบว่า ได้มาเจอคนที่ดีอะไร
อืมแน่นอนแน่นอนครับผมก็ใครที่ผมแบบสนิทด้วยอะไรเงี้ยเขามีคนที่รักเขาแล้วก็ดูแลเขาก็เป็นสิ่งที่ดีผมว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามครับ